ทำไมวันนี้รู้สึกเงียบๆผิดปกติแฮะ ฉันก็ว่ากันแหละ อ่ะว่ากันแหละ เออตามน้ำไปว่าไงว่างั้น เออใช่ตามน้ำไปเหมือนกันว่าไงว่างั้น เออแต่ เอออะไรอะ ทางคิงพิกเออเฮ้ย
ขายไม่ออก
เออ ไม่วันนี้เราไม่คิด
โฆษณา
แผนอะไรที่
ฮอนด้า
สามารถขโมยไข่ได้เลยเหรอเนี่ย ฮะ
รถ
เดี๋ยวสิให้ดูอะไร อะไรอันเนี้ย อะไรเฮ้ย
ขนาดกลางนะ
คืออะไร
SUV ขนาดกลาง
กินเดี๋ยว
นะ ไม่ มันเล็กกว่าแต่ มันก็ บรรจุคนได้ประมาณ6-7 คนน่ะ เขาเรียกรถ SUV ขนาดกลางเหมือนเชฟไอ้นั่นนะไอ้เซฟิล่า มันขายไม่ออกขายไม่ออก
ทางไอกี้เบิร์ด เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรเฮ้ย แกเป็นบ้าอะไร ไอ้เจ้าแข็งเพชร เอ้ยหน่อยนะแก ย่า
สงสัยอ่ะ
ไม่นะ เออ ช่วยด้วยช่วยด้วย